I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now.
มาหา เชฟแก้วนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน
อันนี้นะคะเป็นร้านเลอลาแปงค่ะร้านเวทมนต์นะคะ แล้วก็จะมีคุกกี้ค่ะเป็น soft cookie แล้วก็จะได้ถ้าซื้อ soft cookie จะได้ไพ่ทาโร่ที่ทางร้านแก้วดีไซน์เองด้วยค่ะ ได้จับสุ่ม2ใบ มีมูสค่ะ เป็นมูสกุหลาบ mystery box นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยไปแต่งจานที่บ้านได้เลยค่ะ เป็น Black Forest กับ Raspberry ก็คือสุ่มค่ะว่าเราจะได้รสอะไร เสร็จแล้วก็จะมี soft serve ค่ะ เป็น soft serve แล้วก็มีไพ่กินได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็น love note กินได้เขียนอะไรก็สมหวังดั่งใจค่ะ อยู่ที่โซน A นะคะ A6 ค่ะมากันเยอะๆนะคะ โซนนี้มีแต่ของอร่อยค่ะ มีแต่เชฟหล่อๆสวยๆกันหมดเลยมากันเยอะๆนะคะ
แล้วมาหาเชฟแก้วได้นะคะ ที่บูธ A6 นะทุกคน บูธตรงนี้คือรวมสาวสวยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปหาสาวสวยอีกคนนึงแล้วกัน
พาวุธตัวเอง
นี่อันนี้สวยสุดค่ะ
ข้ามไปข้ามไป
สวัสดีค่ะบูธ A3 นะคะ วันนี้แหม่มก็มีขายเมนูปูจ๋าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูจ๋าไส้ทะลักไข่เค็มลาวา ปูจ๋าโคตรปู แล้วก็ปูจ๋าคานิมิโซะนะคะ แล้วก็มีทีเด็ดไข่ทองคำค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้งเนื้อล้วนนะคะ แล้วก็เคลือบกับไข่เค็มค่ะ แล้วทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะโอ้เยอะเลยอะน้ำพริกกุ้งกรอบค่ะ ใส่แบบกุ้งเน้นๆเลย อร่อยมากค่ะ
อยู่ข้างๆลี่กับเป่าเป้นะ เชฟคนไหนสวยสุด กดลี่ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็มาหาแหม่มได้นะคะ ที่บูธ A3 นะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธเชฟเป่าเป้นะคะบราวนี่หัวใจสี่ห้องชื่อน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวมาเจอเชฟตัวจริงดีกว่าว่าจะน่ารักกว่าชื่อหรือเปล่า น่ารักมาก <laughs> เป่าเป้ เชฟเป่าเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับงานHeliconia Food Festival Dark Valentine นะคะไปก็มีเมนูมา แต่เป็นเมนูที่ฟรุ้งฟริ้งอาจจะ contrast กับความเป็น Dark Valentine นิดนึง เพราะว่าเราก็อยากจะให้มีแสงสว่างในช่วงในความ dark ของ Valentine เนอะเราก็เลยมีเป็นบราวนี่หัวใจสี่ห้องค่ะสำหรับคนเราเนอะเราก็มีหัวใจสี่ห้องนะ
น่ารัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีทั้งเซตเลยค่ะสี่ห้องเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยบราวนี่รสโอรีโอนูเทลล่านะคะ มัทฉะช็อกโกแลต แล้วก็มีช็อกโกแลตบราวนี่ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตบราวนี่
น่ารักมากนะคะ อร่อยด้วยลี่ชิมไปแล้วนะ ใครที่สนใจนะคะ มาหาเป้ได้นะที่บูธ A5 นะคะ
เป็นเพื่อนบ้านของพี่ลี่เลยค่ะ มากันได้นะคะ
รีบฝากบูธไว้บ่อยมากเลยทุกคน เชฟแพทกำลังใส่เสื้อมาสายค่ะเชฟมาสายทุกคน มาสายต้องทำยังไง
ทำขนมอยู่ค่ะทำขนม
น้องแทนแนะนำหน่อยดีกว่าว่าแทนขายอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะฮัสก็ในเมื่อช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูมะยงชิดนะคะฮัสก็เลยทำมะยงชิดชีสเค้กนะคะ กับตัวมะยงชิดพานาคอตต้าค่ะ มี2อย่างนะคะ ใช้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะทำทุกเช้าค่ะ ล็อตใหม่ทุกวัน
ปะปะปะ